คนรักพ่อแม่
ทำไมเมื่อกี้พูดอะไรคะ ไม่อยากให้พ่อแม่อะไร
เขาไม่อยากให้พ่อแม่แก่ลงคนรักพ่อแม่
อ้าวแก่แล้วจะเป็นยังไงล่ะ
แก
หืม
เกิดตา
แก่แล้วไปไหนอ่ะ
ไปไหนไม่ได้
แก่แล้วไปไหนไม่ได้
ขับรถไม่ได้
อืม
เออ
อืม แก่แล้วไปไหนไม่ได้ขับรถก็ไม่ได้
อืม
ไปกินไม่ได้
กินไม่ได้อยู่กับหนูได้ไหมล่ะ อืม
อยู่กับหนูได้
เหรอ
เราจะเช็ค
สเต็กแบบบ้าน
อืม
ๆความเป็นบ้านๆนี่จำแจ่วนี่แม่น่ะ แจ็คจำแจ่ว
อืม
บรอกโคลีด้วย
Mistake juicy juicy.
อืม
บรอกโคลีก็เฟส
อาหารในต่างแดน
ไม่มีข้าววันนี้ไม่มีข้าว